อ่ากลับมา
กลับมาอีกครั้งนะครับเบรกที่สามของรายการหลังจากเบรกที่แล้วจัดกระทู้เดียวเลย
ลุกเป็นไฟ
ลุกเป็นไฟเลยสมาคมนี่โดนสับเละ
อืมสมาคมนี่โดนสับเละ
โดยเฉพาะนายกสมาคมนะครับคุณอยู่ไหน
เออตอนที่เขาเดือดร้อนกันนะคุณไปไหน
คุณ คุณไปอยู่ตรงไหน
เออ
คุณวรวี
ไปประชุมที่เมืองนอกครับ
ไม่ใช่แกอยู่มาเลแล้วก็เมืองนอกแล้ว
ไปกินโรตีเฮ้ยมีสิทธิ์เหรอไปกินโรตีอยู่หรือเปล่านานๆทีไปมาเลย
เอ้ย
เฮ้ยสั่งโรตีมาเลือกปากไก่มากิน
โรตีในไทยก็มีขายพี่เยอะแยะไม่ต้องไปถึงมาเลย
ไอ้มันไม่ถึง มันไม่มันไม่เจ้าต้นแบบอ่า
อ่ะแกเป็นดาโต๊ะนะแกเป็นดาโต๊ะนะอย่าลืมนะจริงๆเป็นขาโต๊ะดีกว่ามั้ง
เออ เออ เอามาเอาเลื่อยหั่นหน่อย
ก็คือแฟนบอลไทยเนี่ยตอนนี้ชั่วโมงเนี้ยถ้าแกไปนะผมยังคิดว่าถ้าแกคุณวรวีเนี่ยเข้าไปดูแฟนบอลไทยที่ได้รับบาดเจ็บหรือไปดูกลุ่มแฟนบอลไทยที่ไปเชียร์ต่างประเทศ
ครับ
อืม
แบบว่าคุยกันดีๆบ้างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ลืมลืมลืมเรื่องที่เคยบาดหมางกันบ้าง
ความ ใช่ความรู้สึกของแฟนบอลไทยเนี่ยก็จะน่าจะ
พูดกันตรง
ในทางบวกกับคุณวรวีมากขึ้น
ๆมีบ้าง
มีมีบ้าง
มีมีบ้างเพราะว่าด้วยผลงานของทีมชาติไทยตอนนี้ด้วย
ครับ ใช่กำลังดี
คือมันมันทุกๆอย่างเนี่ยรวมกันรวมว่าหล่อรวมว่าท่านกลับมาเรากลับมา
ใช่
คือเรื่องอดีตเนี่ยลืมไม่หมดแล้ว
ใช่แฟนบอลไทยก็พยายามจะมองปัจจุบันแต่ท่านวรวีมะกุดี
ช่วยกันพัฒนาดีกว่า เออ
ดันทำอย่างเงี้ยหายหัวไปอย่างเงี้ยตอน
เออมันเหมือนเหมือนบางทีเหมือนแกทิฐินะ
ใช่
หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็คือเรื่องอย่างเงี้ยกลายเป็นโค้ชทีมชาติไทยมาโค้ชทีมชาติไทยไม่ใช่นายกสมาคมนะ
อืม ใช่ กลับกลับเป็นฝรั่งหัวไส้กรอก
ฝรั่งหัวไส้กรอกเนี่ย
ท่านไม่รู้หน้าที่ของตัวเองเหรอครับผมไม่เข้าใจ
เออ โอ้โหนะครับเอามีสายเข้ามาครับผม
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาชื่ออะไรครับผม
โมจาครับ
อ๋อคุณเมื่อเมื่อวานเนี่ย
มาวาน
อ๋อครับผม
อ๋อ ครับ
เชิญอย่างต่อเนื่องนิดนึง
อ้าว เอาแสดงความคิดเห็นเลยเป็นยังไงจากกระทู้แรกเรา
ครับผมมา เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ก็ อยากแสดงเรื่องนายกนั่นแหละ
ครับ
นายกสมาคมอ่ะ
เต็มที่เลยเอามุมมองพี่เลยเพราะว่าจากกระทู้เนี่ยแฟนบอลไทยเนี่ย
อ่ามุมมองพี่เลยครับ
มุมมองนี่มันสุดๆแล้วแหละถึงจะได้แชมป์อาเซียนได้ก็ไม่น่าจะให้แกอยู่หรอก
โอ้โห
โอ
แล้วเราต้องทำยังไงครับเรา
้
คือเปลี่ยนใครก็ได้อย่างบิ๊กหอยนี่ก็ได้นะ
อืม อืมครับ
อืม
บิ๊กหอยธวัชชัยถ้าเป็นไปได้
คือ ครับ
อืม
คุณพี่หมูจาครับเห็นได้ดูจากรายการเราเนี่ยเห็นว่าแฟนบอลที่ไปเชียร์เนี่ยที่มาเลเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าเป็นพี่หมูจาอย่างเงี้ยอยากถ้าพี่หมูจาสมมตินะพี่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ครับ
พี่จะไปดูเขาไหมไปดูแฟนบอลไทยไหมว่าโดนอะไรกันบ้าง
อ่า
ก็
หรือยังไง
ก็เราต้องแยกนิดหนึ่งให้ทางผู้ใหญ่คุยกันก่อน
ครับ
นะครับ
โดยเฉพาะนายกสมาคมนี่แหละดาโตะวีวีนี่แหละ
ครับ
อ๋อ
อ่าไปคุยกันให้เรียบร้อยในเรื่องที่จะมาเตะที่บ้านเรานี่
ครับ
แต่ทำไมแล้วก็แจ้งขอโทษเราสักนิดนึงก็ดีนะ
เออ
เอ
โอ้
อ
เออเนี่ยต้องอยาก
โห
โอ้พี่ถูกต้องเลย
ได้ยินคำนี้เลยพี่
ถูกใจผมมาก
ให้นะให้มาเลเซียขอโทษเราสักนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
เออทำเป็นหนังสือมันก็ได้ว่า
เออ
ใช่
เอ้ยขอโทษกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ตามมารยาท
ใช่เออให้มันมีแบบว่าเป็นจิตลักษณะครับ
คนคน คุณการิน
ครับผม
ที่จริงแล้วน่าจะ มีของไทยเรามีมารยาทก็เยอะเนาะ
ครับ
อ่ามีไหมเนี่ย
เราไม่ได้เชียร์คนไทยเราหรอกคนไทยเรายังไม่รุนแรงขนาดนี้นะ
ครับ ใช่ใช่
อ่าใช่มีจุดไฟเย็นยังโดนการล็อกเลย
อ๋อใช่ใช่
ต้องดูกีฬาให้เป็นกีฬา
อันนี้ว่าจุดดอกไม้ไฟในสนามมันก็ไม่ควรละ
อ่าครับ
ครับอืม
อืมคือ
ครับ
ยังไงก็ให้วีวีเก็บไปเลี้ยงหลานซะเถอะ
<laughs> โอ้
ออกเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ไปเลี้ยงหลานได้ไหมครับพี่
ใช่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 
โอ้โห
คือจะได้ไม่เป็นภาระของแฟนบอลด้วยนะครับ
ไม่ลูกหลานที่เออ
คือ
แหม
เอาใครก็ได้นะนายกขอขอใหม่เถอะไม่เอาแล้วเลยไม่อยากได้จริงๆจากใจลึกๆเลยนะจิต
เที่ยวนี้ ครับ อืมครับ ครับ
จากใต้จิตใจไปอีกนะ
เอาพี่หนึ่งต่อสายไปถึงท่านหน่อย
ครับ <laughs> แล้วมีโอกาสได้ไปต่อสายถึงท่านวรวีครับ
โอ้ย
อยากระบายกับอยากการอยากระบายกับวีวีด้วยเหรอเนี่ย
เออครับครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับจริงๆเนี่ยเรารายการเราเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะโจมตีแต่ว่าพอเห็นกระทู้เนี้ยแล้วก็ได้
ใช่ใช่
คุณเต่าแล้วก็คุณเจนเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยโอ้
อืม
ครับ
โหรู้สึกว่าโดดเดี่ยวแฟนบอลไทยรู้สึก
อืม ใช่ใช่ถูก
โดน
เหมือน
ต้อง
โดนเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราอยู่กัน ใช่ครับ
เออประมาณนั้น
ทั้งนั้นที่เราไปเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยไม่มีการแบบว่า
อืม ใช่
take care ดูแล
และและสุดท้ายก็ยังจะไม่ไม่ไม่มีการแบบว่าจะขอความชอบธรรมจากมาเลเลย
ทำ
เออ
ครับ
ขอโทษสักคำหนึ่ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
ครับ
โอ้โห
ใช่ใช่อย่างน้อยก็มันก็ไม่เสียหลายเนาะ
ครับ
มารยาทของเราแค่ขอโทษนี่
ครับ
ครับครับ
excuse me สักหน่อยนะ
อ่า
ครับ
โอเคครับ
เอ
โอ้โห
อ เอาให้คนการิน
ครับ
ก็อยู่อย่างนี้แหละ มีกระทู้บอลไทยอย่างนี้อยู่อย่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับครับ
อย่าไปไหนนะ
พี่
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อยู่อยู่คู่อยู่คู่กัน
ได้ครับ
ครับ ครับ
อ่าครับขอบ
คนอ่าอย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้ฟุตบอลไทยเราด้วย
ครับ ครับ
โอ้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ใช่เป็นกำลังใจให้หน่อยวันที่สิบสามชนะแน่นอน
เดี๋ยว
อ่า
ครับอ่าอย่าลืมชมทางทางบ้านด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณมาก
อย่า
ครับ
ครับ
เพิ่งพี่เดี๋ยวพี่รับนี่อีกเส้นหนึ่งเลยผม
โอ้โห
อ่า
นี่แจกเลยสองเส้น
เมื่อวานยังไม่ได้เลย
ส่งไปทีเดียวเลยสองเส้น
ครับก็วันนี้นะครับทีมงานก็จะทำการส่งครับ
เอาเอาโอเคเดี๋ยวจะรอรับ
ครับโอเคครับพี่
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
จะถือสายก่อนขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วโทรมาใหม่ครับ
อืมอันนี้ตรงใจนะ
ก็คือจากก้นบึ้งเลยอ่ะ
เออ
คือพี่มูจาบอกจากก้นบึ้งเลยเปลี่ยนเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของแฟนบอลพอเลยครับท่าน
ครับ
ประมาณนั้นเลยพี่มูจาบอก
แล้วแล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเสริมนะครับ
ครับ
ท่านไม่ต้องมาแถว่าพอจบเกมแล้วหาแฟนบอลไม่เจอนะครับเพราะพวกแฟนบอลกลุ่มใหญ่ของเชียร์ไทยนี้นั่งรถกลับกับผู้สื่อข่าวครับ
แต่พวกเราเนี่ยหาท่านไม่เจอ
แต่พวกเราเนี่ยหาท่านไม่เจอ
ใช่ คือแฟนบอลไทยเนี่ยหาท่านนายกไม่เจอหรือจะหา
เออ ท่านไม่ต้องมาบอกว่าไม่เจอใครแล้วผมลงมาแล้วไม่ไม่ใช่นะครับผมยืนยันว่าท่านรู้แน่นอนว่าเราอยู่ไหน
ใช่
วินฟรีดเชเฟอร์คุณวินนี่ยังหาเราเจอ
เออ วินนี่ยังหาพวกเราเจอเลย
โค้ชทีมชาติไทยเนี่ยยังหาแฟนบอลไทยเจอ
เออ
ครับ
เออ
แต่ท่านนายกสมาคมและทีมงานเนี่ยหาแฟนบอลไทยไม่เจอ
ครับ
อ่ะเข้ามาอีกสายครับผม
เอ้า โอ้โหมาครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ครับ อาวัดครับ
อ๋อสวัสดีพี่วัดนะครับ
อ่าครับ
นี่ครับ
เอาพี่วัดเป็นไงดูกระทู้แรกของเราโอ้โห จากแฟนบอลที่ไป
ทั้งคลิปทั้งภาพพี่เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงครับ
ยังไม่ใช่คนไทยครับ
อืมเห็นใจคนไทย
อืม
อืมครับ
โอ้โห
คือนายกสมาคมอะเขาไม่ใช่คนไทยอะ
โอ้โห
อ้าว
ตายแล้ว
พี่
แล้วเขาเป็นคนชาติไหนครับพี่วัด
ครับ
เป็นประเทศโลกที่สามหรือเปล่าครับ
ผมไม่รู้อะ ครับผมไม่รู้แต่เขาไม่ใช่คนไทยอ่ะ
อืม
โอ้โหครับอืมโอ้โห
โอ้
เพราะว่า
เราไม่พูดกันมากไง
นะครับ
โอเคโอเคพี่ผมเข้าใจ
ก็
เข้าใจเพราะว่าตอนนี้แฟนบอลไทยที่ไปเชียร์ที่มาเลเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแบบพี่วัดแล้วล่ะ
ครับ
อืม
คือจากคลิปที่พี่วัดดูที่รายการเรามาให้ดูเนี่ยเห็นไหมฮะความวุ่นวายต่างๆเนี่ย
ครับ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ของสมาคมหรือว่านายกสมาคมไม่มาเลย
ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นว่าโค้ช
เป็นแบบว่า <laughs>
วินนี่เนี่ย คนเยอรมันเนี่ยต้องมาดูคนไทย
ก็ถึงบอกผมเสียดายที่ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายกับตอนนั้นที่แบบไม่ได้
ตรง
อืม
เก็บภาพวินนี่เข้ามา
นั้นอ่ะมันมันมัน ตรงนั้นมันไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าคนมันเยอะเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
แต่แต่ที่เวลาคนกลับมาประเทศไทยแล้วอ่ะ
อ่าหลังจากเกิดเรื่อง
ใช่
อืมใช่ครับ
แล้วโอเค
อืม
มันต้องมีการสอบถามกันบ้าง
การยื่นหนังหนังสืออะไรมันต้องมีการสอบ อะไรกันมันต้องมีการประท้วงกันด้วยไม่ใช่
ครับ
เงียบเป่าตาก
อื
อืม
ม
ควรจะออกมาเป็นตัวแทนของแฟนบอลไทยใช่ไหมครับพี่วัดหมายความอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือ
ใช่พี่ใช่ครับใช่
ครับ
ใช่ครับเพราะมันเป็นอะไรมันก็ต้องประท้วงก่อนอ่ะ
งั้นป่ะพี่
ครับ
อืม
ใช่ครับใช่
อืมเออว่ายูเอ้ยมาเลยคุณแฟนบอลคุณทำอย่างนี้นะคุณจะ
อ่า
อ่า
ขอโทษหรือเปล่าหรือจะมีอะไรมารองรับกับแฟนบอลไทยบ้าง
อ่า
ใช่ครับถ้ามันโดนตาไปทำไง
อะไรอย่างนี้อืม โอ้
อ่า
อ่า
ผมไม่อยากจะคิดเหมือนกัน
อย่างที่
ใช่
ผมก็ยังผมยังไม่กล้าคิดเหมือน
อย่างที่ผมว่า
ใช่ไหม
กันนะ
แค่โดนศีรษะดีกว่าพี่แค่โดนแค่โดนหัวเนี่ยหัวแตก
ล่ะครับอืม อ่า
แล้วมันจะได้ไม่เป็นปัญหาสำหรับพรุ่งนี้ด้วยถ้าแบบว่าทางทาง
เนี่ยทำไง
ใช่ครับ
สมาคม
มันมันคือ
มาเลยเนี่ยมา ทำเรื่องขอโทษขอโทษอะไรมันจะได้เป็นไอ้นี่มันจบจบไป ผมกลัวมันจะเป็นความแค้นฝังใจ
อารมณ์มันจะ อารมณ์มันจะคุกรุ่น
ใช่ครับพี่ใช่
ใช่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 พี่วัดพูดได้ถูกต้องเลย
แล้ว แม่แกจะได้เป็นคนไทยไงครับ
แกจะได้เป็นคนไทยตอนนี้แกเป็นต่างดาวอยู่ แกเป็น
แกได้เป็นคนไทย
คนต่างดาว
ถังด้าว
ครับ
ต่างดาว
เออ แกบัตรเหลืองหรือเปล่า
มันเลยไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผมเริ่ม ผมเริ่มแบบว่าเริ่มแบบอยากจะไปดูบัตรประชาชนแกเหมือนกันนะ
นะเดี๋ยวรายการพี่วัดนะครับยังไงเดี๋ยวเราฝากติดตามรายการกระทู้บอลไทยนะเพราะว่ายังมีคลิปลับอยู่จริงๆเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้ต้นรายการนะยังมีคลิปลับของคุณวรวินมกุดี
เทียบพี่ <laughs> แต่ว่าเราจะมาออกดีหรือเปล่าเนี่ยผมเนี่ย
เพียบยังยัง ยังยังนึกอยู่รายการยังนึกอยู่เหมือนกัน
<laughs> เออ
นะครับเอาละครับขอบคุณพี่วัดมากนะครับจะยังไงพี่วัดอ่า
ครับผม ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
พี่วัดอย่าเพิ่งวางสายครับ
อ่าครับสวัสดี อ่าไม่เป็นไรนะครับอ่า
วางไปแล้ว
ไอ้ตอนนี้ผมได้แล้วนะครับ
อ๋อ
โอเค
โอเค
นะครับ
ยืนยันว่าเราแจกจริง
งั้นก็
เราแจกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะส่งไปนะครับพร้อมเสื้อของพี่วัดนะครับ
อ่า ครับ
ครับครับ
ครับครับคือ
อ่ายังไงขอบคุณพี่วัดมากนะครับ
เอา คือแจกแจกความดันคนอื่นดีกว่า
อ่าได้ครับ
อ่าโอเคพี่
ครับได้
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โห
ครับผม
ครับโอ้โหก็
แหมนี่ก็
ช่วง
สายมาคาข้างนะช่วงนี้กระแสมาแรงนะ
ใช่เนื่องจากกระทู้เราเนี่ยโอ้โหเผยแพร่ไปเบรกเดียวเนี่ยฮอตเลย
ฮอตเลย
โอ้โห
นะครับก็คือทุกทุกสายหรือแฟนบอลที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยก็
เห็นคลิปแล้วทนไม่ได้เลย
ทนไม่ได้เลย
อืม
ต้องโทรเข้ามา
ซึ่งแบบความเป็นคนไทยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับพี่
มันมันมันก็เกินไปนะบางที
เห็น
ใช่
นะ
คนไทยด้วยกันโดนทำร้ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออมันมันมันก็เกินเนี่ยยิ่งเห็นอย่างนี้นะเห็นชัดๆเนี่ยมีคลิปมี
ถูกต้องพี่ อืม
นี่ถ้าผมมีอำนาจผมส่งหนังสือไปเองเลยเนี่ย
ความวุ่นวาย อืมนะครับ
เออ
เป็นตัวแฟนบอลตัวเล็กคนนึงทำ
เออ
นะ
อะไรไม่ได้
อ่ะก็ต้องฝากสมาคมแหละ
ครับ
นะอย่า
ตามเรื่องนิดนึง
อย่าให้แฟนบอลทางบ้านหรือที่ชมรายการเราเนี่ยอย่าบอกว่าท่านเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเป็นต่างด้าวเลยให้เป็นคนไทยสักทีนะ
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่าเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาช่วยกันจริงๆเว้ยตั้งแต่ไปยันยันยันกลับน่ะ
อ่ะ ใช่ครับ ก็เหลือแต่ท่านแหละครับกับสมาคมนะว่าจะยังไงนะครับให้ชัดเจนนะสำหรับเบรกนี้นะครับพักกันสักครู่นะครับผม
<laughs> คนอื่นเขาช่วยกันจริงๆเออ
ครับ
ครับ
ทุกคนมีโอกาสเสมอถ้าคุณรักฟุตบอลที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ความฝันและความสำเร็จของโครงการ Academy บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือการที่จะได้เห็นเด็กในโครงการก้าวขึ้นเป็นนักฟุตบอลในสโมสรระดับโลก
ตราบใดที่คุณขยันคุณตั้งใจและคุณมีวินัย เราพร้อมที่จะส่งเสริมเด็กทุกคน
ผมพร้อมครับ เราพร้อมทุกสถานการณ์ครับ
พร้อมที่จะแข่งขันทุกเวทีที่ได้รับโอกาส
เราพร้อมแล้วที่จะทำให้ฝันของเด็กไทยเป็นจริง
เราพร้อมที่จะสร้างวินัยและน้ำใจนักกีฬา
ถ้ามีโครงการ Road to Stardom เข้ามาช่วยนะครับผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราได้รับการฝึกฝนที่อย่างถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับน้องๆเหล่านี้จะมีสิทธิ์เล่นในลีกสูงสุดของแต่ละประเทศได้อย่างสบายครับ
ร่วมสร้างกำลังใจร่วมลุ้นร่วมเชียร์ในรายการ Road to Stardom ซ้อมพร้อมลุยเร็วๆที่ช่อง Buriram Channel ยามาฮ่าผู้สนับสนุนบุรีรัมย์อะคาเดมี่อย่างเป็นทางการ
เลยเขาไม่ได้ยินหรอก น่ารักจังครับ
โซดาช้างก็ซ่า คราวหน้าอย่าคิดไปเอง โซดาช้าง
เป็นไง วันนี้อากาศสุดยอดไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องคลื่น วันนี้คลื่นมาสูงใช่ไหมซุ่มกระโดดปุ้มเดี๋ยวสไลด์ยาวจากนู่นถึงเนี่ย
เฮ้ยท่าของเราเจ๋งกว่าเขาเรียกว่าท่า X เว้ยเห็นท่าเราไหม Indie Stiffy ตอนที่เราลงมานะ เห็นผู้หญิงสวยจริงๆน่ารักมาก
โธ่นึกว่าใคร
ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชีวิตมีเรื่องท้าทายมากมาย เลือกที่ชอบแล้วใช้ซะ
แข่งรถเหรอ ซิ่งไปไหนอ่ะ
เร็วปรูดปราด
ชุดไม่อยู่
ใหม่ iStyle คิว สอง Android สี่จุดศูนย์ กล้องแต่งรูปได้เองไม่ต้องแอป จะโหลดจะแชทหรือเล่นเกมก็สนุกได้ไม่ยั้ง iStyle สไตล์ที่ใช่ จาก iMobile
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทย ร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจ และเป็นลมหายใจเดียวกัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนักรบปราสาทสายฟ้าจะก้าวไปไกลกว่าเดิม
ไปเพชรบุรีกัน
ไปด้วย
พี่แป้งอยู่ไหนแล้วเนี่ย ทำไมไม่มาสักทีอ่ะ
เฮ้ยนี่มันคนละเพชรบุรีกันแล้ว